เพราะฉะนั้นเวลาที่วุ่นวายมากฟุ้งซ่านมากจะใช้หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็นับเลขด้วย ถ้าจิตสงบขึ้นมาหน่อยก็ไม่นับเลข สงบมากขึ้นไม่มีพุทโธนะเหลือแต่ลมสงบมากขึ้นลมก็ไม่เหลือเหลือแต่แสงสว่างก็เป็นขั้นเป็นตอนไป วันนั้นเหนื่อยมากนะจิตใจก็แย่มากเลย ก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็นับเลขนับไปถึง28จิตมันเข้าพักเลย เข้าพักไปนานแค่ไหนเราไม่รู้นะเพราะไม่มีโลกไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะคนเยอะแยะเลย มันถอยออกมา จิตมันได้พักแล้วมันถอยออกมามันดูที่ยิบยับยับนะจิตมันปล่อยทิ้งเลยปล่อยออกไม่ใช่มรรคผลอะไรนะ อันนี้แค่จิตไปติดอารมณ์ยิบยับนะวินนึกว่าหลวงพ่อมาเล่าเรื่องบรรลุมรรคผลอยู่ที่ ป้ายรถเมล์ไม่ใช่นะ พอจิตมันได้พักนะมันถอยออกมากระทบมันสติระลึกรู้ความยิบยับนะจิตถอนตัวออกเลย ก็ผ่านไปได้รอบหนึ่ง เนี่ยเวลาเราภาวนานะ ทีแรกใช้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ สุดท้ายมันจะค่อยบีบตัวลงมานะหดตัวลงมามาเหลือที่จิตอันเดียวนั่นแหละ งั้นพวกเราฝึกไว้ให้ชำนาญทั้งการฝึกในชีวิตประจำวันฝึกในรูปแบบ ฝึกในรูปแบบว่าเป็นการลดอายตนะบางอย่างลงไปก่อน จงใจลดเช่นลดการกระทบอารมณ์ทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นลงไป ทางกายก็นั่งอย่างเรานั่งอยู่ในห้อง เดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวยุงกัดบ้างอะไรบ้างก็มีเดี๋ยวก็คันขึ้นมาทางกายยังมีทีแรก เหลือแต่กายกับใจ ต่อไปพอใจเราสงบเข้ามากายก็หายไปเหลือแต่ใจอันเดียวมีแต่ยิบยับยิบยับอยู่ที่ใจ พอชำนาญจริงๆนะเราออกมาอยู่ในโลกข้างนอกเนี่ย เราจะเห็นยิบยับยิบยับอยู่ที่กลางหน้าอกเนี่ย เห็นทั้งวันเห็นทั้งคืนเห็นทั้งหลับทั้งตื่นเลยนะ เนี่ยสติมันอัตโนมัตินะต้องฝึกจนถึงมันละเอียดยิบยับก็เห็นมันไม่รู้ว่าคืออะไรไม่มีสัญญาไม่มีการแปล ถ้าปล่อยให้มันแปลไปสติไม่ทันนี่ก็แปลไปเป็นเรื่องราวที่คิดบ้าง เป็นความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์เป็นกุศลอกุศลเป็นความยินดียินร้ายบ้างนานาชนิดไป แต่ถ้าพอละเอียดเข้าไปจะเห็นแต่ไหววับแล้วก็ดับวับแล้วก็ดับวับแล้วก็ดับ หลวงพ่อพุธท่านบอกเหมือนแมงเม่า ใครรู้จักแมงเม่า แมงเม่าบินเข้ากองไฟบินมาปุ๊บก็ดับไปเลยตาย ปั๊บก็ตาย อารมณ์นะพอผ่านเข้ามาสู่ภูมิรู้ของจิตก็ขาดสะบั้นปั๊บวับวับไปเรื่อยเห็นแต่ความดับ นี่ภาวนาจะเห็นแต่ความดับเนี่ยเด่น ได้ภาวนาไปทีแรกก็เห็นเกิดดับ พอภาวนาชำนาญขึ้นเห็นแต่ดับดับดับไปเรื่อย แต่ใจต้องไม่เข้าไปคลุกใจต้องตั้งมั่น ค่อยฝึกไปเรื่อยนะไม่ยากอะไรหรอก เวลาจะเข้าใจธรรมะ ในพระไตรปิฎกท่านก็สอน ท่านบอกว่าพระโกณฑัญญะ ฟังธรรมจักร พระโกณฑัญญะฟังธรรมจักรแล้วก็จักขุงอุทปาธิ ดวงตาเกิดขึ้น ญาณอุทปาธิความหยั่งรู้เกิดขึ้น ปัญญาอุทปาธิปัญญาเกิดขึ้นวิชาอุทปาธิวิชาเกิดขึ้น อาโลโกอุทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้น แล้วก็เลยหยั่งรู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวล ดับเป็นธรรมดา ทำไมต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าคืออะไร เห็นแต่ว่ามีอะไรไหวๆขึ้นมาแล้วสิ่งนั้นก็ดับไป นี่เป็นขั้นการภาวนา ในขั้นละเอียดนะ จะเหลือแต่ไหวๆขึ้นมาไม่รู้ว่าคืออะไรหรอก แต่ว่าสิ่งนั้นแหละที่เกิดก็เรียก something สิ่งบางสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สิ่งนั้นเกิดแล้วก็ดับไปดับไปนะ ก่อนจะปิ๊งขึ้นมาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงทั้งมวลดับเป็นธรรมดา ก็จะเริ่มตั้งแต่มีดวงตาก่อนจักขุงอุทปาธิ ดวงตาที่เห็นสภาวะธรรม ก็คือจิตเรานี่แหละมันสามารถเห็นสภาวะที่ไหวขึ้นมา มันไหวขึ้นมามีอะไรแปลกปลอมขึ้นมาก็เห็น นี่เรียกว่ามีดวงตาเห็นสภาวะธรรมนะ พอมีดวงตาเห็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นมาดับไปนะ มีญาณหยั่งรู้ อย่างรู้ถึงความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของมัน มีปัญญาเกิดขึ้น จักขุงอุทปาธิมีดวงตาเกิดขึ้นคือเรารู้สภาวะที่มันปรากฏขึ้นมา ญาณอุทปาธิมีญาณหยั่งรู้ ญาณเนี่ยเป็นตัวรู้ความเกิดดับ นะ มีปัญญาอุทปาธิปัญญาเกิดขึ้นปัญญาเนี่ยเข้าใจความเป็นไตรลักษณ์ วิชาอุทปาธิมีวิชาเกิดขึ้น วิชาเข้าใจอริยสัจ คำว่าญาณคำว่าปัญญาคำว่าวิชาเนี่ย เป็นพวกเดียวกัน เป็นความรู้ถูกความเข้าใจถูกเป็นตัวปัญญาด้วยกันกลุ่มของปัญญา แต่ตรงที่มีตามองเห็นเป็นแค่รู้สภาวะ ยังไม่เข้าใจสภาวะ ตรงมีญาณหยั่งรู้เนี่ยเริ่มเข้าใจสภาวะว่าสิ่ง ทั้งหลายมันมาแล้วมันไปนะมันดับเกิดดับให้ดูต่อหน้าต่อตา มีปัญญาก็คือเห็นไตรลักษณ์แล้วโอ้สิ่งทั้งหลายตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ ตรงที่มีวิชาเนี่ยแจ้งอริยสัจ เข้าใจอริยสัจพระโสดาก็เข้าใจอริยสัจในระดับพระโสดาบัน อริยสัจในระดับพระโสดาบันเนี่ยคือตัวทุกข์เนี่ยไม่มีตัวเรา นะ ถ้าอริยสัจในระดับพระอรหันต์เนี่ยขันธ์นั่นแหละคือตัวทุกข์ ถ้าระดับโสดานั้นก็คือขันธ์ไม่มีตัวเรานะ ที่ว่ารู้ทุกข์รู้ทุกข์ก็คือรู้ขันธ์ พอวิชชาอุทปาธิแล้วถัดจากนั้นอาโลโกอุทปาธิแสงสว่างเกิดขึ้น แสงสว่างมันเป็นอาการนะไม่ใช่ตัวปัญญาละ เป็นแสงของจิตนะในขณะที่เกิด อริยมรรคอริยผล นะ เป็นความสว่างของจิตขึ้นมา เมื่อจิตถอนออกจากสภาวะแห่งการเกิดอริยมรรคอริยผลแล้วนะกลับมาสู่โลกภายนอกเนี่ย จิตจะทวนกลับเข้าไปพิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ก็รู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลดับเป็นธรรมดา ความเป็นตัวตนไม่มีอยู่ในขันธ์ห้านี้ ในกองทุกข์นี้ไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเป็นตน ความเป็นตัวตนไม่มีนอกเหนือจากขันธ์ห้าด้วยไม่มีในที่ใดเลย นี่ก็แจ่มแจ้งขึ้นมานะ หมดความลังเลสงสัยในพระพุทธศาสนา โอ้พระพุทธเจ้าสอนของจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงทำไมรู้ว่าพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงพระจิตกับธรรมนั้นเข้าถึงกันแล้ว จิตเป็นพระสงฆ์ไปแล้วนะ นี่เข้าใจพระธรรม เข้าถึงความเป็นพระสงฆ์ก็เกิดความมั่นใจในพระพุทธเจ้า แต่ว่ายังไม่แจ่มแจ้งหรอก มีศรัทธาแน่นแฟ้น ยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งเดียว ไปแจ้งทีเดียวนะตอนถึงที่สุดแห่งทุกข์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมเข้าเป็นอันเดียวกันอีก นี่มีคอรัส ฟังเสียงะระฆังฟังเสียงหมามีความสุขขาดสติ จิตหนีไปเนาะ ค่อยฝึกเอานะไม่ยากหรอก ถ้าทำให้เป็นรู้หลักแล้วนะทำให้รู้หลักที่ถูกแล้วก็ทำให้พอ มาภาวนานิดๆหน่อยๆไม่ได้กินนะ การปฏิบัตินั่น ถ้าจะเอาเพื่อเป็นพระโสดาบันอะไรเนี่ย เป็นฆราวาสอย่างนี้ทำได้ ฆราวาสกับพระไม่มีความแตกต่างกัน พระก็ปุถุชนฆราวาสก็ปุถุชนในขั้นโสดาเนี่ยสูสีกัน ไม่แน่ฆราวาสอาจจะเร็วกว่าก็ได้ ถ้ารู้หลักของการปฏิบัติเพราะฆราวาสเนี่ยมีผัสสะที่แรง ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ที่แรงทั้งวันทั้งคืน ถ้าดูเป็นมันจะเห็นแต่ความเปลี่ยนแปลงเกิดดับ เห็นแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในกายในใจมันแสดงตัวอยู่ทั้งวันทั้งคืน เป็นพระบางทีชีวิตซ้ำซากนะทุกวันทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย จนกระทั่งทำอัตโนมัติ ไม่ค่อยรู้สึกถึงความ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อะไรในกายในใจถ้าเป็นพระขี้เกียจนะ เป็นโยมต้องหัดดูนะไปได้เร็วนะไม่ช้าหรอก ขั้นโสดาสกทาคาเนี่ยโยมไม่ช้ากว่าพระ แต่ขั้นอนาคาเนี่ยโยมยากแล้ว เพราะโยมเนี่ยหมกมุ่นอยู่ในกาม กามไม่ใช่เรื่องเซ็กนะ เซ็กเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกาม กามก็คือการที่เราปล่อยตัวปล่อยใจเพลิดเพลินไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสนั่นเอง เป็นพระไม่มีโอกาส พระอยากจะดูของสวยมันก็ไม่มีให้ดู เห็นหน้าพระด้วยกันเองมีแต่หนวดนะดูไม่ลงอย่างนี้ อยากกินของอร่อยก็ไม่มี มีอาหารไม่ถูกปากบางทีก็ไม่มีเลยอาหารไม่ถูกปาก บางทีก็ ไม่สมอยากอยากอย่างนี้ได้อย่างโน้น อยากนอนให้สบายก็ไม่มีฟูกนอน นอนเสื่อนอนไม้กระดานนอนอะไร อยากมีภรรยาก็มีไม่ได้เห็นไหม อยากอะไรก็ไม่มี งั้นพระเนี่ยเวลากามเกิดขึ้นกามราคะเกิดขึ้นเรียกกิเลสกามเกิดขึ้น เพราะมันคิดถึงวัตถุกามคิดถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายนะความทุกข์จะเกิดขึ้นเลย ก็จะเห็นเลยมีกามทีไรมีทุกข์ทุกทีนะแล้วจิตเนี่ยไม่ได้หมกมุ่นในกามคือไม่มีสัมผัสทางกามเลย โอกาสสัมผัสมันน้อยใจมันจะค่อยแห้งจากกาม ฆราวาสปล่อยจิตใจปล่อยตัวอยู่กับกาม เพลินในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสไปเรื่อยทีคิดก็คิดเรื่องกามอีก ท่านเทียบเหมือนกับต้นไม้สด แช่น้ำอยู่ ไปหยิบไม้ที่แช่น้ำอยู่นะขึ้นมาติดไฟมันติดยาก อย่างพระนี่อยู่ห่างกาม เหมือนไม้อยู่บนบกไม้แห้งนะ ถ้าเป็นพระ อินทรีย์อ่อนหน่อยก็ยังเป็นไม้สดถ้าเป็นพระอินทรีย์แข็งหน่อยก็เป็นไม้แห้งติดไฟง่ายแต่ยังดีกว่าไม้เปียกน้ำ นะในขั้นพระนาคาเนี่ยฆราวาสยากแล้ว ยกเว้น ถือศีลแปด นะต้องถือศีลแปดไปได้เพราะว่ามันจะเห็นกามโทษไม่ใช่มีแต่กามคุณ ถือศีลแปดอยากกินข้าวเย็นไม่ได้กิน แต่ฆราวาสถือศีลแปดยาก เราเลิกงานตอนเที่ยง จะกินข้าวไม่ทันแล้ว งั้นแนะนำว่าถ้าจะ ถือศีลให้อุกฤษขึ้นนะถือศีลห้าขั้นอุกฤษ ข้อสาม เปลี่ยนจากกาเมสุมิจฉาจารนะ มาเป็นอพรหมจริยา กินข้าวนอกเวลาก็ได้นะ แต่ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติพรหมจรรย์ที่ดีนะ ก็จะไม่ตามใจกิเลสกาม นะกินเมื่อจำเป็นนะเมื่อมันต้องเลยเที่ยงก็กินอะ แต่ไม่ใช่กินเพื่ออร่อยอร่อยกินเพื่อจะต้องมีชีวิตรอดอยู่ นอนไม่ใช่นอนสบาย ตอนเป็นโยมอ่ะ หลวงพ่อมีไม้กระดานอยู่แผ่นหนึ่ง ไม้ประตูนี่แหละ เราไปวางไว้โซนของเรานะ เอาผ้าปูที่นอนคลุมไว้ทีคนอื่นมาบ้านเราไม่รู้เลยว่าเรานอนบนไม้นะ ก็ฝึกตัวของเรามาเรื่อยๆนะ งั้นเราลอง ถ้าอยากแข็งแกร่งขึ้นนะแต่ขั้นต้นๆขั้นโสดาขั้นสกทาคายังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะขั้นสูงขึ้นเนี่ย ต้องหัดสู้กับกามบ้างนะตามใจกามยาก พระจะได้เปรียบตัวนี้แหละ ขั้นสุดท้ายพระได้เปรียบโยมมาก มันละเอียด ของโยมนะวันๆต้องแบ่งเวลาไปทำมาหากิน ถูกดึงความสนใจไปในเรื่องโลกโลกในเรื่องงานในเรื่องครอบครัวเรื่องลูกเรื่องอะไรต่ออะไรเรื่องสามีเรื่องอะไรภรรยา พระไม่มีธุระอะไรพวกนั้นนะ มีเวลาคอนเซนเทรตได้เยอะ แต่ขั้นต้นๆนะไม่ต้องรีบมาบวชหรอกไม่มีที่ให้บวชเนาะ ภาวนาอยู่บ้านเรา เอาให้ได้ธรรมะนะ ไม่ยากหรอก รู้หลักให้แม่นนะทำให้ถูก ทำให้ถูกเราขยันทำให้พอแค่ไหนพอ ก็ทำตั้งแต่ตื่นจนหลับแล้วพอ นะ เวลาที่ยกเว้นให้คือเวลาที่ทำงานที่ต้องคิด อันนั้นไม่ต้องปฏิบัติเพราะปฏิบัติไม่ได้เป็นฆราวาส เวลาทำงานที่ต้องใช้ความคิดไม่สามารถรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงได้ ให้จดจ่อกับงานไป นะเวลาที่เหลือเนี่ยอย่ามัวเล่นเพลิน ถ้าเหนื่อยมากนะเครียดมากพักผ่อนได้ แต่พักผ่อนแบบไม่ยั่วกิเลสนะ อย่างหลวงพ่อแต่ก่อนเหนื่อยมากๆหลวงพ่ออ่านหนังสือการ์ตูนนะการ์ตูนเด็กๆนี่แหละไม่มีพิษมีภัยอะไร อย่าไปอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นนะ การ์ตูนญี่ปุ่นอ่านแล้วเวียนหัวลายเส้นมันดูยาก อ่านแล้วเครียด อ้าวเชิญไปกินข้าว เกือบจะเชิญกลับบ้านแล้วนะเนี่ย <laughs> นิมนต์เลยครับ